สวัสดีชาวคริปโตทุกท่านนะครับผมก็ชาวบิตคอยน์ชาวอีเธเรียมชาวเอด้าชาวชิบะและชาวดอทคอยทุกท่านนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้แดงกันเป็นแถบเลยนะ <laughs> นะครับผมก็เป็นการแดงเป็นเรื่องที่เรียกว่า เขาก็เรียกว่ากังวลนะแต่ผมไม่มั่นใจไม่ชัวร์ว่าจะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของกองทุนเข้ามาผสมลงด้วยเปล่าเพราะว่า คนที่จะสามารถทำให้ราคาที่มันขึ้นอยู่เงี้ยแล้วแม่งลงได้อย่างเงี้ย มันมีเกินใครไม่ได้ไม่มีอยู่คนเดียว เนี่ยลงมาถึง 62,000 เลยนะ มีอยู่คนเดียวที่ทำได้นะ แล้วก็โดยการใช้การคาดการณ์จากการผสมลงว่า ว่าเดี๋ยวพอมีการขึ้นอัตราเงินเฟ้อมันพุ่งสูงขึ้นใช่ไหมเฟดจะประกาศอัตราดอกเบี้ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดกำหนดไว้นะครับ ก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าธันวาไม่น่าจะมีการขึ้นอัตราการดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าเป็นเทศกาลน่ะ ช่วงธันวามกราเนี่ยเป็นช่วงที่ เป็นหน้าเทศกาลไม่มีการขึ้นอัตราการดอกเบี้ยแน่นอนเพราะว่าถ้ามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยปุ๊บมันจะทำให้การซื้อขายหรือการที่ทำกิจกรรมน้อยลงนะครับเพราะว่าคนก็จะเก็บเงินมากขึ้นใช่ไหมล่ะนะครับผมโอเคเรามาดูวิเคราะห์เหรียญกันเมื่อวานเนี่ย พุ่งขึ้นไปเยอะมากเลยนะอันนี้เป็นหุ้นไม่เกี่ยวกันนะ เนี่ยเยอะมากเลย ราคาเข้าหลายตัวนะครับอันนี้โอ้แต่ทำไมจริงๆแล้วมันต้อง ไหนเยอะกว่านี้สิแล้วทำไมมันอยู่แค่นี้เอง เนี่ย498มาแล้วนะครับ เห็นไหมจริงๆมันต้องเยอะกว่านี้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ที่ผมอัดคลิปมันก็มีเยอะกว่านี้นะครับ อันดับแรก นะครับผม อันดับแรกนะครับก็เรามาดูราคากันนะครับก็รู้สึกว่าหลายตัวจะเข้าไปหมดแล้วแล้วก็น่าจะทำกำไรกันไปได้แล้วช่วงตอน 2 ทุ่มใช่ไหมช่วง 2 ทุ่มนี้ช่วงนี้ เห็นไหม ครับอย่างที่บอก2 ทุ่มครึ่งเป๊ะเลยนะครับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยแกะขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ประมาณนั้นน่ะคนที่ทำได้มีแค่คนเดียวครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยผมว่าถ้าเป็นผมผมจะซื้ออีกนะแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะเอาเงินใส่เข้าไปเข้าดีไหมแต่เพราะว่าผมแค่อยากจะ ทำนะ ตั้งเป้าหมายไว้ 100,000 น่ะอยากจะ พอถึงจุดที่ผมจะขายทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นไปสักกี่เด้งอะไรอย่างเงี้ย นะครับตอนนี้ขึ้นมาน่าจะลดเหลือ4เด้งแล้ว ขอเช็คแป๊บนะ โอ้ตอนนี้ต้องขออภัยนะครับเน็ตช้ามากที่นี่แบบ สัญญาณไม่ค่อยดีเลย AIS นะเนี่ย What the hell โอเคเด้งมาสิลดลงมาเหลืออยู่ 470,000 นะฮะ ก็ไหลด้วยดอกเบี้ยได้มาหรือยังโอ้ช้าช่างเถอะ <laughs> โอเคครับเรามาดูราคาที่ เราสบายใจแล้วในการเข้ากันดีกว่านะครับของ Bitcoin จริงๆราคาตอนนี้ก็ถือว่าไม่แพงมากนะจริงๆอ่ะ มันจะลงมาได้ถึงนี้เลยเหรอไม่ได้มันสร้างฐานใหม่ที่นี่ตรงนี้เลยนะ <laughs> อ่ะ ก็ตาม กฎนะ มันจะลงถึงไหมเนี่ย แบบกลางๆนั้นเนี่ยเห็นไหม บิตคอยน์นะครับราคาที่ผมสบายใจในการเข้าไม้หนึ่งนะฮะส่วนที่คนที่เข้า ส่วนที่สำหรับผมที่เข้าไปแล้วสมมติถ้าเข้าไปไม้หนึ่งผมก็จะใช้อัตราการ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมจะเข้าในราคาที่สบายใจ 3 9 800นี่นะครับอันนี้คือราคาที่ผมเข้าแล้วสบายใจนะฮะคือต่อให้นั่งน้อยก็เฉยๆเงียบๆไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคไปดูราคาที่ Binance กันดีกว่า Binance คนนี้ก็น่าสนใจโอ้ยจริงๆมันเข้าราคาได้หมดเลยอ่ะเนี่ยมันสร้างฐานมาที่510มันจะลงมาถึงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าราคาที่ผมจะเข้าสบายใจของ Binance ก็คือ500อยู่แล้วครับ หลัก500 5 80นะครับก็ที่แล้วผมที่เข้าแล้วสบายใจ 580.9 ก็ผมรู้สึกว่าเข้าสบายใจราคานี้แล้วผมแล้วเอ้ยเฉยๆอ่ะจะขึ้นจะลงก็ช่างหัวมันไป มันดู Ethereum อย่างที่ผมบอกครับจะมีกองทุน มันจะเก็บของอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันแทบจะไม่ต่ำ เลยนะครับลงมาสุดๆแค่เนี้ย 4,400 แค่เนี้ย กระจอกมาก <coughs> ลดลงมาแค่ 200-300 แต่แป๊บเดียวเห็นไหม พอ15นาทีผ่านไปมันขึ้นแล้ว กระจอกมากในการขึ้นเนี่ยมันจะไม่ กองทุนจะเก็บช่วง 4,000 ถึง 4,500 นะครับของ Ethereum นะฮะเพราะฉะนั้นก็แล้วตอนเนี้ยถ้ามีการทุบของกองทุนเนี่ยมันจะมีการ sideway ไปสักพักหนึ่งเพราะว่ามันขายของไปหมดแล้วไงมันทุบทิ้งอ่ะมันจะมีการ sideway สักพักหนึ่งแล้วก็ เพื่อให้มันเก็บของไปก่อนพอเก็บของจนครบเนี่ยแล้วมันจะลากขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะลากเข้าไป อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นไปนะครับอีกส่วน Ethereum ที่ผมจะเข้าเหรอ เราดูตาม RSI 30 นะฮะ ราคาที่ผมรู้สึกสบายใจ จริงๆราคาตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคแล้วนะ โอเค ผมจะเข้า Ethereum ที่ราคา 4,575 นี่คือราคาที่ผมรู้สึกสบายใจของ Ethereum นะฮะ ถ้าเราเป็นหมายที่หนึ่งนะเรามาดูเหรียญอื่นกันบ้างด้วยกันนะครับ ก่อนหน้านั้น มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า ของคุณนำโชคนะครับผมตอนนำโชคเขา เพราะว่าขอบคุณมากแซนบล็อกพุ่งไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกแพนแซนน่าจะล่วงไหม แซนน่าจะเป็นตัวที่ดีนะเมื่อไหร่มีการเปิดรู้สึกจะเปิดเกมในปีหน้านะครับก็คิดว่าราคาน่าจะไปได้ไกลเลยนะตอนนี้ก็เหมือนจะมีการแบบให้มีการซื้อขายที่ดินนู่นนี่นั่นกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีเปิดเกมตัวหน้าปีหน้าแล้วโอ้โหผมว่าน่าจะไปไกลเลย นะครับ เรามาดูอะตอมกันก่อน นะครับก็ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนผมก็ดีใจนะครับแต่ก็ย้ำนะครับเพื่อนๆใช้วิจารณญาณด้วยนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกทีนึงเพราะว่าเงินทองเป็นของตัวท่านเองนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะอย่าใช้เงิน all in ในการเข้านะครับโอเคมาดูข่าวต่อมาดูราคาของอะตอมกันดีกว่า โอ้โหอะตอม จริงๆราคานี้ผมว่าผมสบายใจแล้วนะ <laughs> แต่ถ้าเอา safe ความเสี่ยงนะ ถ้าจะ play safe นะครับ ผมจะเข้าราคานี้ 30.36 นะครับผม ราคานี้ผมจะเข้าที่ไม้ที่1นะครับของอะตอม 498 498 ก็ติดโผด้วยของเมื่อวานนะแล้วก็น่าจะมีการทำกำไรขึ้นไปไหนวะทะลุขึ้นมา4จุดเลย โอเคตอนนี้ก็ราคาด้านนี้เหรอ โอ้ โอเคราคาที่ผมจะเข้านะครับของ C98 นะครับไม่รู้จะลงมาถึงไหมนะแต่ก็อยากให้ถึงอยู่ 3.6 เอ๊ะ3อะไร 3.6 3.69 นะฮะนี่คือราคาที่ผมสบายใจของ C98 นะครับ เทียน่าดีๆนะผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่ดีนะเป็นเหรียญที่เกี่ยวกับ Facebook นะครับผม และ Google ในการเป็น backup นะครับ Samsung ด้วยนะฮะเป็น backup ไว้ เพราะฉะนั้นราคาที่น่าสนใจนะครับของเทียน่า โอ้จะลงมาถึงไหม6 6.8 นะฮะ ราคาของเทียน่าที่ผมจะเข้าแล้วรู้สึกสบายใจนะครับราคาเทียน่า AVV อันนี้ก็เป็นเหรียญที่โอเคนะโอ้ยแล้วมันไม่มีแต่ราคาที่แบบดีหมดเลยอ่ะผมจะเอาอะไรเนี่ย <laughs> โอเคราคาที่สบายใจของผมนะครับก็คือ3มีแต่ราคาดีๆงั้นเลย305 R 305นะครับราคาที่ผมสบายใจของ AV นะฮะ โอเค ไปดูราคาต่อไปกันดีกว่า เหรียญวันว้าเหรียญวันเฮ้ยเหรียญวันก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจนะ โอ้ราคา เนี่ยใครบ้าเลยสามารถทุบได้ถึง RSI 10 17 8เนี่ยมีแค่กองทุนเท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องกลัวไร้สาระคนที่กลัว แต่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะว่าเป็นความเรื่องของความปลอดภัยเนาะแต่ว่าถ้าเราซื้อแล้วเราก็ นั่งนิ่งๆครับให้เวลามันนิดนึงสักสัปดาห์หนึ่ง2สัปดาห์ ช่วงตอนนี้เดี๋ยวปลายปีอะผมว่าจะเป็นช่วงขาขึ้นนะ ปลายปีอะนะแล้วจะมีการย่ออีกครั้งหนึ่งช่วงครึ่งปีครึ่งเดือนนะครับประมาณปลายเดือน โอเค ราคาที่ผมสบายใจนะครับอยู่ที่362นะ 0.262 นะครับผมนี่ราคาที่ผมสบายใจของเหรียญวันนะ โอเค กาล่า โอ้กาล่าก็เป็นเหรียญเกมนะและเป็นเหรียญเกมที่ดีด้วย โอ้โห II 11ที่ผมจะสบายใจนะครับอยู่ที่ 0.79 อุ้ยไม่ใช่ 0.792 นะนี่คือราคาที่ผมรู้สึกสบายใจนะครับโอเคไปเรียนต่อไปกันดีกว่า เห็นไหมเนี่ยมันติดโผกันหมดเลยเพราะมันลงขนาดนั้นมันก็ต้องติดโผ ไหน เหรียญ True เอ้ามันขยับอีกแล้ว เหรียญ True มาดูเหรียญ True กันบ้างแล้วกันนะครับ เหรียญ True จริงๆราคาตอนนี้ ถือว่าเป็นผมเข้าแล้วนะราคาสบายใจมากเลย เนี่ย แต่อาจจะลงมานิดนึงอะนะครับขอลงมานิดนึงก็คือ 2.597 นะฮะนี่คือราคาที่ผมสบายใจของ True ครับ True Fly เหรียญที่ดีAV ไปแล้ววันไปแล้วกาล่าไปแล้วคอมปลาวกันบ้างดีกว่านะครับ คอมปลาวถ้าต่ำกว่า300นี่คือแบบโอ้โหแจ่มมากนะแจ่มแมวมากเลยนะ โอเคเหรียญที่ผมรู้สึกและสบายใจนะครับ ก็คือ319นะครับ สำหรับคอมปาวนะ มาดูเหรียญอื่นกันบ้างFTM ก็โคตรจะดีเลยนะ ให้ตายเถอะ ที่ผมจะสบายใจเหรอ FTM โอเคตรงนี้2โอ้ราคา 2.42 นะครับนี่คือราคาที่ผมสบายใจแล้วสำหรับ FGM นะครับเห็นไหมมันมีราคาแบบอีกต่ำนิดเดียวก็นั่นแล้วอ่ะมันมีแต่ราคาที่แบบโอ้โหดีเค็มดูเค้กกันบ้างดีกว่านะครับ โอเคเค้กราคาก็ลดลงจากไม่เท่าไหร่17อยู่แล้วนะฮะ 17.89 นะครับราคาที่ผมสบายใจของเค้กนะครับ มาติกกันบ้างอ๋อมาติกโอ้ 1.59 ราคามาติกนะครับที่ผมสบายใจ 1.59 นะครับ เป็นราคาที่ผมรู้สึกซื้อแล้วสบายใจนะฮะมาดูตัวต่อไปกันดีกว่า เซนเนี่ยลงไม่เยอะลงไม่โอ้โหมัน ราคาที่ผมสบายใจนะ เซนก็ติดโผล่เห็นไหม88นะฮะ .9 เลย .96 ไปเลยนะครับกันเหนียวเผื่อไม่ได้นะฮะ สำหรับเซนนะ เนี่ยแบบโอ้โหใครได้ราคาต่ำ130เป็นสิ่งที่เจ๋งมากนะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกจะมีเด็กมาเรียบร้อยแล้วครับผมมีการมีกระเป๋าที่สามารถเราจะเอามา swap หรือจะเอามา stake กันได้ด้วยนะ ของ ASS นะฮะ ราคาที่ผมสบายใจนะครับ136นะฮะโอเค เอวาสกันบ้างนะครับเอวาสเหรอ และนี่ก็เป็นเหรียญที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ อนาคตไกลนะปีหน้า41.5 นะ81.5 นะครับของเอวาส 81.5 นะครับของเอวาสโอเคจ้างเตือน ถ้าซื้อไปแล้วติดดอยก็แค่นั่งนิ่งๆนะครับช่วงนี้มันมีแต่ข่าวโถมค่อนข้างดีหมดเลยเห็นไหมมันไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรเลยอะนะครับมัน มีแต่ข่าวดี <laughs> วันอินนะฮะ วันอิน โอเค ราคาที่ผมจะเข้าแล้วสบายใจนะครับอยู่ที่004เลยนะครับ นี่คือราคาที่ผมเข้าสบายใจคือแบบราคานี้เข้าไปแล้วโอ้ยนั่งนิ่งๆสบายใจเดี๋ยวก็ได้ดงนะครับไม่มีอะไรมาก เซรั่มเหรอ เซรั่มก็คือว่าเป็นเหรียญที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญไก่กาอาราเล่นะครับ มันเป็นเหรียญที่แบบคุณภาพแบบเพื่อนๆให้เวลามัน แต่ว่าจริงๆต้องใช้เงินเยนในการเข้านะครับ อันนี้ที่ผมจะเข้าเหรอในราคาที่ 6.7 เลยนะ โอ้ จะลงมาถึงไหมอ่ะ ถ้า 6.7 ได้ก็ดีนะครับ โอเค ราคาที่ผมจะเข้าเซรั่มนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ sideway อยู่เนี่ยอีกสักพักหนึ่งประมาณสักไม่เกิน 5 วันมั้งน่าการ 3-4 วันนะ ก็น่าจะดีขึ้นละ เส้นบอกไปแล้วใช่ไหม เร เล่ เล่หรอ เลถ้าเป็นผม ผมจะเข้าในราคาที่ เนี่ยที่ผมจะเข้าแล้วสบายใจนะครับ 10 เลย อุ้ยไม่ใช่ 18 สิ 10.5 นะครับ นี่คือราคาที่ผมเข้าแล้วสบายใจของเลนะฮะ เลก็เป็นเหรียญที่ดีนะ อยู่ในเชนโซลาน่า มาดู XEC กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่ดี โอ้ย ราคาน่าสนใจมากเลย 1 8 1 8 3 7 นะครับผม นี่คือราคาที่ผมเข้าแล้วสบายใจของ XEC นะฮะ เหรียญไฟแนนซ์ เหรียญไฟแนนซ์ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ โอ้ ราคาเนี่ยมีแต่หน้าเข้าทั้งนั้นเลย แน่ตีห้าไม่ตื่นซะด้วย ราคาที่ผมจะเข้าและสบายใจนะครับ 22,500 นะฮะ ราคาที่ผมเข้าแล้วสบายใจนะครับ ของเหรียญไฟแนนซ์เนาะ ลูน่ากันบ้างดีกว่า โอ้ ยูนี่ ลูน่าก่อน ลูน่าก่อน ลูน่า ลูน่า 4634 ลูน่า ผมจะเข้าราคาที่ 46 นะครับผม จุด30 แล้วกันได้หมดเลยนะครับ ก็ลูน่าที่ผมจะเข้าไป 40 นี่นะครับ โอเค ตัวต่อไปกัน ยูนิ ยูนิก็เป็นเหรียญที่ดี เหรียญหนึ่งนะครับ ถ้าผมจะเข้าแล้วสบายใจนะ นะครับผมจะเข้าราคาสบายใจก็คือ 24.85 นี่ราคาค่าสบายใจก็มาดิลงมาถึงขนาดนี้ก็มาดิเดี๋ยว จะสอยให้นะครับก็คือแบบถ้าผมเอาเงินมาใส่นะแต่ว่าผมจะเอาเงินไปใส่กับอีกทางพอร์ตหนึ่งอยู่แล้วนะครับในการเข้าไป เพราะฉะนั้น ก็เป็นราคาที่ถ้าเข้าลงมาผมซื้ออยู่แล้วแต่ว่าผมจะเข้าไปพอร์ตหนึ่งแต่พอร์ตเนี้ยของ Binance เนี่ยผมจะเอามาเช็คเฉยๆว่าช่วงก่อนที่ผมจะขายทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงราคาเท่าไหร่นะฮะจะได้สักกี่เด้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ราคาที่ผมรู้สึกแล้วสบายใจนะครับ จริงๆตอนนี้มันก็โอเคแล้วนะ <laughs> 0.64 นะครับ ราคาที่ผมเข้าใจของ QNT นะฮะ ดูตัวต่อไปกันบ้าง Bitcoin พูดไปแล้ว มาดูเนียกันบ้างดีครับ เนียโอ้โห10ทุนท้วนไปเลยเนียราคา10ทุนท้วนไป นะครับ เป็นราคาของเนีย Eagle ก็ดีนะดูไม่ค่อยจะร่วงเลย จะร่วงลงมาถึงให้เราไหมอ่ะ โอเค ถ้า Eagle นะครับถ้าลงมาถึงในราคา 0.5 อ่ะ 0.4 นะครับราคานี้ก็จะเป็นราคาที่ผมสบายใจในการเข้ามาที่1นะ CHZ เป็นเหรียญที่เกี่ยวกับการสร้างเป็นแพลตฟอร์มในการสร้างโทเค็น fan token ต่างๆนานานะครับพวกสโมสรทั้งหมดจะสร้างในเหรียญนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเหรียญที่ดีมากนะครับ ในสำหรับตัวผมนะ ถ้ามันลงมาถึงราคานี้จะเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ 0.43 นะครับ น่าสนใจของ CHZ ตอนนี้ Binance เอาเหรียญสโมสรมาค่อนข้างบ่อยนะตอนนี้ FC Porto เมื่อกี้ก็จะเป็น Man City ใช่ไหม225อันนี้ของโซนะครับ โซโลนา ราคาต่ำสุดราคาที่ผมจะเข้าไม้แรกแล้วที่ผมรู้สึกสบายใจคือ227นะครับของโซโลนา มาดู HBear กันบ้างนะครับ HBear ก็เป็นเหรียญเกมที่ดีเหรียญหนึ่งเลยนะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้ที่ถ้าใครได้เพื่อนๆดูข่าวที่ผมได้วิเคราะห์ในมุมมองนะครับก็คือตอนเนี้ยเกมอ่ะจะค่อนข้างมาแรงนะครับในปีหน้าเลยนะ เพราะฉะนั้นราคาที่ผมจะสนใจ ราคาที่ผมจะสนใจนะครับ4 ทุ่นๆนะฮะ ของเคสบาร์นะครับ Link ราคาที่ผมจะเข้านะครับลิงเห็นไหมมีแต่ราคาแบบไม่ค่อย ไม่รู้ว่าจะลงมาถึงหรือเปล่า 33.2 นะครับของลิงนะครับผม โอเคครับก็ น่าจะหมดแล้วเนาะสำหรับคลิปน่าจะหมดสำหรับราคาที่นั่นแหละ โอเคครับก็ใครเพื่อนๆนะครับผม ชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์กับช่องน้องใหม่ของเรานะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ